รีโวตอนเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถพร้อมบรรทุกวันนี้ต้องมาจับต้องมาจองกับเนเน่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลโอ้โห แสงแยงตานะคะ วันนี้นะเนเน่อยู่กับรถปี สองพันสิบเก้า นะคะรีโวสวยๆแบบนี้ ราคาเดี๋ยวมาขอให้อีกทีว่าพี่คันนี้นะคะ จะขายอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดูเลยกระจังหน้านะจ๊ะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีของตัวรถนะ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ ดันโลโก้โครเมียมขึ้นมาแบบนี้เลย ตาไฟนะจ๊ะมามาดูกันที่ตาไฟใกล้ๆเลย ตาไฟนะจ๊ะเป็นตาไฟแบบฮาโลเจนนะคะ ใสๆสวยๆแบบนี้คันนี้มีรอยเบียดมานิดนึง เดี๋ยวเน่ๆนะคะ ดูแลให้บอกเลยว่าเอาไปสวยไม่ไปสภาพนี้แน่นอน มาดูที่ด้านข้างกันจ้ะ ล้อหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะ เดี๋ยวเน่ๆนะคะ จัดการให้ใครที่อยากได้สำหรับบรรทุกนะคะล้อกระทะแบบนี้ได้เลย ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะคะคันนี้นะจ๊ะไฟเลี้ยวอยู่ไหนอยู่นี่อยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมแบบนี้นะ ลูกค้าจากคันนี้ได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด เครื่องยนต์ใหญ่ๆแรงๆแบบนี้พร้อมบรรทุกสุดๆนะ เดี๋ยวเน่ๆนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นโครเมียมเปิดดูด้านในกันสักนิดนึงจ้ะที่รักจ๋า นี่เลย คันนี้นะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เบาะเบอร์นี่ก็คือมาแบบสวยๆเลยนะจ๊ะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะ รถอย่างนี้น้องก็ต้องเกียร์กระปุกอยู่แล้วแหละเนาะแม่เนาะเออ power ปุ่ม power นะคะ ปุ่ม eco มีมาให้พวงมาลัย power ไปเลย และคันนี้นะจ๊ะคอกมาให้แล้ว สิบ ชั้น พร้อมบรรทุกสุดๆ ลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ มีใบรับรองจากวิศวกรให้แล้วลูกค้าออกไปวิ่งขนงานกันได้เลย และคันนี้ไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้จ้า มาเครื่องยนต์ สองจุดแปด ไม่พอ มาเป็นเพลาลอย เพลาลอยอย่างเดียวไม่พอค่ะ เพลาลอยของ ที ซี พี วาย นะจ๊ะ ออกไปใช้งานบรรทุกกันได้เลย ใครบรรทุกตั้งแต่ สี่ ตันขึ้นไปคันนี้ สบายสบายสิวๆเลยนะคะ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ปีใหม่ให้เลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเน่ๆเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ ว่าเขาจะพร้อมบรรทุกขนาดไหนและห้องเครื่องสวยขนาดไหน เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในเพื่อไปเปิดห้องเครื่องให้สักครู่จ้า เปิดโชว์ไปเลยค่ะ นี่ คันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวเน่ๆล้างทำความสะอาดสปาห้องเครื่องให้ทั้งหมดนะคะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะจ๊ะ เครื่องยนต์นะเดิมๆทั้งหมดนะ รอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่แผ่นเพจสติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนเนี่ยก็ยังสวยๆอยู่นะ เดี๋ยวคันนี้เน่ๆล้างย้ำว่าเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะคะของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะ โอเค นี่นะคะ ใครถูกใจคันนี้นะจ๊ะ รีบเลย รีบทักเข้ามาหาเนเน่นะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง คันนี้พี่คนนี้นะคะ ขายแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินศูนย์บาท อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาจองกับเนเน่วันนี้ หรือทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ คันนี้น้ำมันเต็มถังพร้อมกับทองคำไปเลยจ้ะ ให้ลูกค้าเฉพาะของเนเน่เท่านั้นนะคะ วันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถมือสองให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า สามร้อยคันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า สี่สิบ ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย